ปิ้งปลาหรือว่าย่างปลากินพี่ใส่น้ำซีเรนองของแท้ของแท้นี่สดๆเลยนี่ปิ้งปลากินอะไรนั่นวะนี่ขอบใจเลยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ป่ะนี่อุ้ยมีตัวอย่างอุ้ยกุ้ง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 แม่น้ำกินได้ได้เหรอกินได้แล้วบอตัวหนูตอนแรกว่าจะกินข้ามเดียวอ่าม่ปลาซีเรนองหวานหวานนะสุดยอด แซ่บบรีพี่น้องอะพี่เข้ามากินาาน้ำกันกินน้ำกันหาไม้ช่วยกันพี่น้องรวมด้วยช่วยกันอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะนํำเอาไปเต็ดฟืนเพื่อจะ,อะดังไฟให้มันเป็นท่านแล้วก็จะปิ้งปลาปิ้งปลาหรือว่าย่างปลากินพี่ใส่น้ำเซเลนนองกับทีมงานองเ้ามมือ Ở đây đi vào Ở đây đi nó Còn cao nữa Ok À, này đấy ừ, này, Đây là công ngàn thì nó ngay không này bạn phần Và tố bắc ngay xe buôi Buôi em nó Cơn và buôi phá mình Lừa xe Xe là bu phá Buôi là mình sư phá Đối xe buôi Mà, จัดไปคักเลยวันนี้เนาะจับกิจกรรมดีๆบ้านเฮาจุดพักแต่เฮาจะอยู่จุดพุ่นพี่เนองแต่เฮาจะดังไฟอยู่พี่เพราะว่าอากาศมันก็พอดีดีครักอ้าวตาตาคนฟื้นมาหาบอกจะจับกล้องให้อ้มาอาได้คนนะี้จับโอเคแค่หน้าเขีนนยนทำยันดับไปได้ในบ้านไห โอเคเอาลงเลยของแท้ของแท้นี่สดๆเลยล้างคักแล้วบ่โอ้ยซอาดแล้วบอสต้องซาซาแล้วเนาะซะาแล้วซะาแล้วเซ็ตชิชุกสะอาดแล้วก็สะาดของแท้จัดไปเลยเอานี่ปลาเป็นบ่าหูยังโมมดได้หน่อยนะในหน่ต้องโทรออกให้มดเสียดายเนาะบ่ได้อันนั้นบ่ได้ไปเบิ้ง โอ้ยค่าเฝ้านันดีเฝ้าเครื่องเนาะเฝ้าเครื่องอ่าให้นุ่งดีเฝ้าเครื่องไปเลยไ่ไ,ไ,ได้ไปหาเอา้านี่ปลาปิงป้งปิ้งปลาบันี้จกักงวงเลยนี่เฮยกุ้จกงจักงวงจักงามเลยนี่กุ้งหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วสาวสาวเกลืออันนั้นเด็กเกลือเป็นงวงเขาอยู่ใส่ใส่แต่เกลือเป็นงวบ่ใส่เสียรสชาติเฮ้ยเด็กเด็กเฮ้ยอยู่ใสเลยเอาหนีบท่าหนีบก่อน เราใส่เกลือก่อนจะหนีบกะจังใส่เอ้ยจังหนีบเป็นบะหรือว่าอ่ใส่หนีบก่อนแล้วจังใส่เกลือก็ได้โอยต่ำแรงการเลยยังได้ระบาดมั้ยังได้ระบาดเนี่ยเป็นบ่เป็นบ่าการร้องไปให้เพื่อนมาดูเลอไม่ใส่บ่บ่ก็ได้ ครับอ๋อนี่ก็ับเนม่วัดไปใส่ือกับเสือขาวเสืออมจด้เบิดเบิดพากันเบือก่นหนื้อยงให้อเมซอะเจากที่เข้ากันะครับอ้ับตอนนี้น้องดีขึ้บริเบน้ำมวยอตุกน้องดีปะเป้าเพื่องเหตุผลหรือเปล่านี่ เหตุผลขออ้างบอกนี่ผลงานของพวกเรานะครับฝาาที่สวงามเลยนะครับเราอีปุ่นนี่บ่ลองปุ่นนี่บังบ่นี่บลานี่ปูนี่ปลาน้องๆกันจัดการกันแพ้พูดกงรข้าเจ้าเอิญอย่างนี้เขาตายนี่เขาเขาเอิญอย่างเสียเสียเสียหรือปะน้องดีอธิบายให้พี่น้องเขาฟังในว่า มาด้วพี่น้องนี่น้องดีกำลังสิทําการปิ้งปลาแล้วสั่นยังสี่กับบรรยากาศที่มันสวยเขินงดงามเลยเป็นภาษาอขึ้นเขาม,มาเด้วยมาเอิอง่งเอิ่งเสียก <c> ็ <oughs> คือสวงกีอะไรส่วนสวนเสี่ยมกี่อะไรอะไรก็คือลื <c oughs> ้อพื้น่อยเนาะครับมีหากระชิมปิ้งเอิอง่งเอินเสียเจอ<ะ>จะไปเอาไปเอ,อาไป โอ้อันนี้คือเคล็ดลับเพิ่นเพิ่นว่ายยันตัวมันหักอ่ามันหักโอ้มันหักอ่าได้ไหักตรงล่างก่อนนะอเอาเสียบเสียบเสียบใบบอไหตัวเสียบก่อนเสียบก่อนเสียบบก่่อนจะไปล้างติดเหลี่ยงบ่ฮะบ่บ่บ่ติดเหลี่ยงไอ้ถ่ายแล้วโอเคถ่ายประจํานี่เสียบก่อนไปล้าางก่อนนเเะสียบก่อนบมเสียบก่อนเสียบเลยปิงเลยเสียบเลยอือเสียบเลยดิแสดงว่าอันนี้เคยเห็ดอันนี้อันนี้สืบสืบทอดมาแต่พอแต่แม่พาเห็ดหมดนี่นี่พี่ดอง ทเทคนิคนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับซึ่งผมเองนี่ยผมบอกเลยว่าบ้านผมเองเนี่ยผมเคยเห็นแบบนี้คีบกับคีบขึ้นน้องดีนะไอ้ตุ้มมิฉะนั้นแล้วต่อไปถ้าญาตมันหักน้องดีเสียบปากก่อนอันนั้นอันนั้นเสียบหรือยังขนาดอันนี้ยังบม่ได้เสียต้องเสียบก่อนเ <c oughs> อามาเสียบก่อน <c oughs> เนียนขับเสียบมาถูกตัวมันจะสิยดมันสิยดไปมาเสียหักๆๆๆอืม ปิ้งปลา,ปลปลาน้องอาแกตาพีมพ <c oughs> ์อของ,องน,น้องเพื่อนนี่พี่น้องเพื่อนจะเสียบจังซี่เพื่อให้ปลานี่อ่ามันบวชนาะพี่น้องเนาวเม็กมาเม็ดเซ่องกันในบ้านไปล้างเลยตอนนี้แล้วมาทากเกลืออ้ยตัวใหญ่ๆยทักอะธิตัวอ,อาธรรมาศาสตร์ของเฮตุอาตุนั้นยังหมดท่านน,นั้นได้ยังเนาะอยู่นั่นแหละ,ะ,อ,ะอ่าเลย Đây là gì đây lại. Săm bò hàm hơn anh à, em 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 đây, em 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 kẹt em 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 Họ đi em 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 đi em vậy. กินน้ำไน้เด้อบปมีส่วนหลวกก็ได้อ้าวให้กินอยู่น้ำอยู่ดอกกินหัวนี่ปะหรือกินหางกินตาและกินโอ้ยลืมให้ลืมให้น้องฮันนี่มามาเห็ดลงเบิ่งนี่เป็ีนอยู่บ่ปะพวงน้องดีเห็ดก็ได้จับจังก็ได้ดีจับรูปเลยรูปยังไงนะโอ้ยขั้นดังประมาณนี้นะโอเค

พุงแม่น้ำแม่น้ำแสดงว่ามันมีเยอะได้ไหนมึงบอกมีพอได้กินอยู่อุ้ยบอกบุรีรัมย์ไปเยอะเพราะว่าเขาเจ้าหาทุกมื้อเลยหาทุกมื้อกินทุกมื้อแต่มันก็เกิดมาตลอดนั่นแหละมันจีใหญ่บมากมันก็ซ่บนั่นแหละไงฉันมีเลยซ่บนั่นแหละสุดใหญ่สุดเลยนะอ่าเอาอีกเออเสียบอีกให้มันให้มันไดอีกอีกปีอีหนึ่งอ่าอมูดู้สองสาวนี่รอมูดูนี่เป็นบ่เป็นเสียบเลยนะเป็นบ่ไหล ลองมดูลองมึงดูเาบอกเียบแค่ไหนเขาม่นช่บ่าตายบอกตายเลยมันก็ตายเลยเนาะถ้ามันบบตายมันก็กินบ่ได้แล้วเสียแน่นๆโอเคแล้วก็ฮักฮักเออนันหระแล้วก็เอาไซรไม่บอ ่าเดี๋ยวปะก่อนเออ,เอตัวใหม่หัตุนย่งใหญ่เด้อตัวยิ่งใหญ่เด้อนั่นละ่ะท่อนกลางให้อ้ายกินน้องและกินหัวกับหางกับพ่อโอเคจ้ากินกลางตลอดตัวของพี่ <c oughs> <c oughs> เป็นจังไงฮะนี่เปลี่ยนบรรยากาศมามาอยู่จังสิมวลคักบ่คักบับัดจิตใจดีบ่ออกชิมโลกแน่นอนเลยเพรมีขึ้นอมีขึ้นเลยเนาะตัดเลยเข้ามวลเซมาได้หลายึ้นไม่เอ็นแล้วก็พูดมากเออให้นี่กามาอีกอ่าต้องหามต้องหามต้องหามเล่าก่อนต้องหามอาจารย์ก็อาจารย์ซิมาบ่เอ้าผู้ใด้ไม่ผู้ใด้มีมาอยู่ดูดดีๆอยู่นี่ฮ้ โอ้โห oh, hey, wow. oh. oh. ็หได้มาืนดูดีๆอยู่นี่ดีพแน่กินพเน่กินพเน่กินเป็นยังไงได้หลายบเนียนะเนี่ยได้ลายอยู่ไปเสระได้ลาแล้วเะ่อหโอ้นนั่นบ่เอพี่ดามาล้วเพ่อนให้กินเนาะโอ้หมันเยอยะมันต้องไม่มุกแค่นี้นะเมื่อเด้อปิงเปล่าเนี่ยเาเป็นยังไงอาจารย์ เป็นยังไงมาครั้งนี้ใครสิว่าจังไดก็สร้างไปอหนคอยกข่อยพูดบอกว่าหิวเข้าแล้วหิวเข้าแล้วเอากินก่อนกินก่อนกินก่อนเด้อกินก่อนเด้อพี่ตุ๊กเราจะมาอีกไหมเราได้แต่ว่าไม่ได้พอแล้วอี่ว่าอีกบ่หัวบัมาจังเล่รู้ปานนี่บรรยากาศลาบบ่ลาบบ่เพราีลาบครับมีแต่เข็บมีแต่เข็บนี่คือบรรยากาศที่ผู้บ่าวผู้ถวินมา เอคนดึกโบฝันกันเหมือนกับว่าตอนนี้ผู้บ่าวผู้กําลังฝันอยู่เย็นบรรยากาศนี้ครับคนึกว่าบรรยากาศแบบนี้มันจะมีจริงเคยเคยเคยมาแล้วบ้างจริงเคยสัมผัสอยู่บ้างโอ้รข้างเลครั้งแรกที่เคยมาสัมผัสจต่ที่เนาะกินข้าวใบเกลยอไหมกินข้าวใบเกลยอข้าวใบเกลือนี่กินดูอยุกบ้างไหมันนี้กินขอบคุณผู้บ่าวตุ๊กครับขอบคุณที่มื้อนี้ยินดีครับยินดีต้องดีนะครับผู้บ่าวตุ๊ก แล้วก็ขอบคุณน้องแก้วตาขอบคุณน้องทิดาวาสนาขอบคุณน้องวาสนานะครับแล้วก็ขอบคุณนในบ้านใน้านขอบคุณนในบ้านเพิ่นนะครับเอาแล้วขอกินของให้เกียรติโอเคจะกินลายอะไรด้วยจะในซีอิ่มก่อนมี่ว่ตัวสุกนะเอามาให้เพื่อนก่อนบ่อบบ๊อบบ้านนี้ยังนุ่มยังแน่นอยู่เนี่ยยังนุ่มยังแน่นอยู่เออมีมีบ้านนี้จะย่นนุ่มย่นแน่นหนึ่งแล้วเสียควายตัวหนึ่งนั่น บาตุ๊กบ้านนี่เราเนี่ยมือาในบ้านี่บ้านล้วก็เป็นมือขวาบ้าตุ๊กเขาได้ไถ้าบตุ๊มาถ่ายคิปต้งมีเพื่อนนั่นแหละของแท้ของแท้พุนทีมงานมือนี่บนี่เฮดอิสังในผ้าทีมงานมาวัดมาวัดกันมาเออสิลาบหรือว่าบบลาบ บ่มีลาพากินข้าวใบเกียร์ก็พากินแล้วบ่มี่ลาบบ่มี่จื้อมีแต่จากมาอีกพามาลดหุ้นนะเพราะว่าหุ้นหุ้นไม่ดีพท่าไปเห็นอีกอยู่ลำบากลำไส้บ่เคยยากครับเนี่ยยากก็ยากบ่ได้กินพามาลาวแล้วโบต้องย่านมาโบได้กินมีพ่อมีอยู่พ่อมีกินนี่แหละปลาธรรมชาติปลาโบได้เลี้ยงอันนี้เพิ่มปลากินดิบก็ได้ครับกินดิปกินลิปก็ได้ไอ้แค่กินแล้วโบได้ดำกินแล้ว กอยเจลคั่ะคับตุ้ลุยน้ำเลยแต่ตัวนี้จะกินนั่นแหละมันต้องมีเจลต้องมีเจลค่ะต้องเอ็ดเจลเอ็ดเจลเฉพาะเลยเกลือพริกพริกพริกป่นผู้ใดผู้ใดกินขนมนะผู้ใดกินขนมยกมือขึ้นผู้ใกินขนมยกมือขึ้นฮะหมดจอาบ่กองทับมาแล้วไปเลย เต็มเยนั่นัท่านนี่ครับท่นนี่กินนี่น่งกินแล้วเห็นวนีห้นเราดิงาดวุ้นปลาดขึ้นแล้วโอเคโิบจอดเลยนะฮะฮักบ่อันเดียอบันแล้เออเข้าเลยตัวนี้ นั้นแหละคักปลาตัวนี้เข้ามาอาจารย์อาจารย์อาารยเอาเลยสุกแล้วนี่กินกันกินเลยกินได้เราป่ะเนี่ยกินเลยเอาเลือกตัวใดก็ได้ตัวนี้ตัวน้อยไปะโอเคเอากินให้เบิ้างก็ รสซ่ารสชซ่าปลาปลาน้ำจืดรสชาติปลาน้ำจืดเป็นยังไงเนื้อหวานมากเลยครับเนื้อหวานบ่หวานแซ่บเฮ้ยจอดมากกินข้างกลางได้ปูตินนี่แหละมัูีจดตอนแรกว่าทีกินข้ามเดียวเอาเลยเอาเลยโอเคก็ได้เอาแคปปิ้งนี่แคปปิ้งแคปปิ้งดี่นี่นี่แค่เลยบ่เออแคแกกินมัล่ะ อาเดี๋ยวเดี๋ยวจำให้เอาโอ้โหรอาโคะตเอาเอาให้อาจารย์ตัวนึงเอาโอเคัจากตัวใหญ่ครับโอเคคนี่ตัวนิดดีวครับกินกินกินอ่านี่ครับขมมันออกครับเพี้ยเจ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 กับตี้ยนเอาลิ้นเตะลิ้นเตะ้นเลนล้นเจนเงลนเลนนเจ้อิน้น กินยังทีเลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับนัดเลยฮะเสุดยอดป่ะอืมเยอดหวานโคตรเลยโคตรหวานเนี่ยกินโตแล้วกินนุ่งกับหวานนุ่งหวานอันนี้คือการดู่ดุ่มดุ่มดุ่มธรรมชาติโดยแท้จริงเนาะหยดฝาสดๆจากน้ำซีเรนองเลยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอางะกันเอาได้ อันนี้เอื้อนปลาอยังนี้แบบนี้ปลาอ๋อคนละคนละย่างบ่คนละย่างคนละย่างสนิทคนละย่างกันอันนี้อันนี้ผมกับบุ้งกับปลาอีสังกับโปจักใครบ่ไค่บ่โปแมนขี้มันโป้ขี้มันโอ้บางคนมักกินกับตัวขี้เลยนะบ่เอ้เขาจะกินมัดขี้นี่แหละโอ้ปลาเนี่ยแซ่บแซ่บไปหนึปลานี่เอื้อนปลาอย่างครับปลาเนี่ยเอื้อนปลาปิ้งเนีขอบคุณตาปิ้งจักป้าไอ้ปิ้งจักซื้อมัน ไอหูจะมามันอเสียบนี่เห็นไหมตัวทดสอบไอีนีม้ที่เขาทดสอบเห็นปะอ๋อตัวตัวฮอปปิ้งมิกินี่มันหักมันยบ่แม่ตัวนี้ตัวนนั้เขาเซียวต้องดีโยกผลงานมาเบิ่งดินี่เลยนะครับหลังจากที่เขาทำการทดสอบครับนี่เขาบริเวเสียบไม่ใส่สองตัวคนยันคือหักนี่ทุกตัวที่ตัวก็ไม่ได้หักไม่นครับเห็นตัวก็ไม่ได้หักหักแต่สองตัวนี่คือความแตกต่างเนาะครับนี่คือผู้ปัญญาชาวบ้านแหละ ต้องสายแบบฟูงปัญญาสาวบ้านเสียบไม้เข้าไปก่อนมันจังบ่ค่อยฮักเขาทดสอบวิทยาศาสตร์ดิเพราะอสงสัยอย่างนี้มันติดแตกต่างอีกเลยว่าเมีนความบ้าอสงสัยอีลีครับพี่น้องครับง่ายดอกได้หลายบ่้ะปัญญาต่อไปมึงด้วยโอ้ได้หลายอยู่ได้ไรอยู่ไปไปไปกินข้าวกันไปกินข้าว่คือไปเลยฮอนเดอร์เอาติ๊กข้าวไปนะทิดาเครื่องปรุงเกลียวจื้อเอาไปโหลดไปไป ห่มจังได้คือว่ามักอาจารย์มันหนาวหนาวอยู่เห็นมันเด็ดไงเลยแลคแ่จปงน,น,นัวคือเอาไปพร้อมมันนี่ที่ผ่านมาฮ่าฮ่อาแล้วเ <c oughs> <c oughs> นี่ยบม่ได้เตรียมเครื่องฮอร์โมน,นนะ่ะนะคักสุดแล้วนะ,นะเอาถึงเวลาแล้ว จัดไปเลยนี่เอาเอาซาดเอาซาดยับมาบนนี้เองได้บม่ได้บ่ได้บ่ได้บม่นั่งอยู่บ้างนี่แหละเอาเกือบเนาะเอาเกือบนี่ก็ไ้างแดดมาบนนีน่ให้เาน่ะอาโอเคได้ได้ได้ใืน้มกันิ่งตากให้มน้หัวหมอโอ๊ยน้งอนีแดดบาเปิดมือเน้วเอาเอาคองนะออกก่อนเอาเครื่องคองออกก่อนอลยเอเลย ไปเลยจัดไปโอล่ะยังั่ต้งงาน้มกไดึงมาตร้งานหรอกตงงานต้งานไ่้ปดงเลต้งานที่ัวที่ทานียบครับจะยังคงสาพาดิืออยู่มีสังเกตเมืองคำอินทรแเราเนี่ยเอากินข้าวกินน้าไหมิดไหมรสชาติเป็นข้าครับ

กมาเ่เ้มาไปุ้งเจ๊ปุ้งเจ๊มามาเข้ามากันเจ้าดุลกระมุดไอ้คนปุ้งมวยปุ้งมวยเจ้าดุกระเอ้ยกระมุดมาในบ้านเข้ากิะจะตาี่จะเป็นทิดาเป็นังนั้นปุ้งเจ้๊เลยนะเตียวเตียวทางหลังเตียวนี่ต่งงานเอาฮันนี่เดียวฮันนี่ก็คนบ้านนี่โมเมนต่เอาต่งงานมาแต่งานงงานเตียวเวเร็ว

อันนี้ปลาในแกะลงนี่เลยนี่แกะลูกไส้นี่ใบใบไม้นี่เลยอ่าถุงแก้วสุดเพิ่นนะครับนี่เลยเ็ดเช็ดูเด้อไอคอเป็นแรงใจใสอันนี้แก้วผงมันบ่อยไหมผงว่านใหญ่อะไรไมนบออยากคือบันไดหน้าขันนั่งท่านี้มั้ยที่นั่งท่านพี่จะมไท่านี้บอสยันน้องๆตกนั่นท่านี่ตกคนเดียวบุกได้นะมิดจ์อ่านคนอ่านฟังดีกับท่านี้เนาะ ตัวคนเดียวกันอะไรมาสินให้โยกแน่อาจจะเป็นห่วงยู่เอาบอกพริกคับเป็น่วงยาโทรศัพท์เจ้าตุ๊กนาดเต็งนัวเต็งนัวตรงสุรสนั่นแหละแล้วล่ะครับนี่แล้วล่ะโอ้โหเสร็จแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเจลฟ้าผ่าเจลฟ้าผ่ามาลองชิมเบ่เครื่อลิ้มแสบเจลฟ้าผ่านั่นแหละแล้วจริงจักินหัวจักเจลหัวโปะวะเจลหัวโปะหู้จักดีว่อ๋อต้อ มากินข้าวด้วก okay, ันเด้อเอาในบ้านให้ในบ้านก่อนให้ในบ้านก่อนให้ในบ้านให้ในบ้านก่อนในบ้านให้นาเออเอาปลาย่องย่ออันนี้คันนี้ให้ในบ้านก่อนเขาไม่ได้บัดบัดย่องย่อนะปลาย่องย่อปลาย่องยเขาม่ครับเอาในในก็จะในบ้านเนะได้ถ่ายหูไปเลยหูหนึ่งเก็บเป็นทีละลึกแล้วชี้ให้แล้วชี้ให้ให้ดอกในบ้านกันเอามาอาจารย์นะครับมองกล้องหน่อยครับจัดการเลยในบ้าน เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยจะทานกันเออเอากาตาลุเดยวกินเจียวนี้บ่กินเลยลุอเลยวเจียวเจียวเออนี่แค่เลยนี่เจียวจะขอนองนี้กันเด้อเพราะว่าหมดมากินน้้เลสิหวานเขาปันปันไปทั้งหมดเลยนไปทังหมดเเอาอย่างดเลยครับยเลยเด้อนี่บริบับ้างเลยมาแต่บรรยากาศมาพี่มาบรรยากาศกินน้ำกันกินน้ำกัน อ๋อลูกพี่มาเข้ามาลูกพี่มานั่งวางครับนั่งรถเบาหนะเข้าไปเลยนะนั่งแล้วก็ย่นแข้งออกมานอกพี่ก็กระตัดทิ่มลงน้ำแล้วก็แล้วทางสาออกเออนั่นแหละลูกพี่โอเคเข็นบอกใครบอกแล้วว่าอยากกระเดะอยากกระเดะอาะไรเนี่ยนี่ได้อเทำมาอำไปเลยการเลยมาเอาไม้พรมตัวหนึ่งแล้วก็พ่อแล้วคนกินอยู่ข้างนอกพี่ตรงนี้สวยมาก โอ้ขอบคุณครับไงงัเอาอันนั้นเกียวอ๋อเกียวแห้งบ่นนี่น่ะโอ้เกียวแห้งของแท้พี่น้องเลยของแท้เกียวของแท้เลยเกียวฟ้าผ่าปลาหวานปลาหวานบ่ลองซิมเบิ้งรสชาติปลาซีเะนองเป็นยังไงหวานหวานนะไายไอพีพีเพิ่นมาประจับนาะชิดนึง บบรู้จักว่าเันบาดบวาแต่ว่าูจักว่าแสบกินฟลาบานเยยเแสบับปานุกมงแสบตงไหนกินาทไม่มาแบว่าเข้าง่ายนะมอันอยู่นาปะเคเพราอะเไ่นๆได้เข้าแล้วะจะามโตแล้วคุณดิดว่าามโตอ Thank ก็โหามเนี่แบบเยเราเห็นไปเตยที่ดีแถวเป็นใบกระบาดนั่นนี่นครับน้องเพิ่มเสีองเสียบาแจ็ปป้แจ็ปน้แปร่นเพิ่งเดียงแจ็ปป้อแจตัวเรามดจักตัวเราครับ